สวัสดีครับในผู้ป่วยอัมพาตที่มีการฟื้นฟูทำกายภาพบำบัดจนเริ่มดีขึ้นนะครับเริ่มยืนได้แล้วก็เริ่มจะเดินได้แล้ว ปัญหาหนึ่งก็คือความมั่นคงของการเดินการยืน คนไข้จะมีการเซขณะที่เดินได้ วันนี้ผมก็ได้เชิญนักกายภาพบำบัดประจำศูนย์ฟื้นฟูอัมพาตชีวานะครับมาช่วยสอนเทคนิคเคล็ดลับในการที่จะ ฝึกกล้ามเนื้อขานะครับโดยเฉพาะปัญหาเรื่องการเดินเซ ลองติดตามดูนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพีระดารุ่งแจ้ง นักกายภาพประจำศูนย์ฟื้นฟูอัมพาตชีวาค่ะ คงมีผู้ป่วยอัมพาตหลายๆท่านสงสัยว่า เอ๊ะ เดินได้แล้วแต่ทำไมยังมีอาการเซอยู่ เนื่องจากว่าอาการเซเหล่านี้นะคะ เกิดขึ้นเพราะว่าผู้ป่วยอัมพาตหลายๆท่านมักจะลงน้ำหนักแค่ฝั่งข้างที่แข็งแรงนะคะ จะรู้ได้ยังไงว่าตัวเองนะคะ มีปัญหาในเรื่องของการทรงตัว ในกรณีที่ผู้ป่วยอ่อนแรงข้างซ้ายนะคะ ให้ยกขาข้างที่แข็งแรงก็คือขาขวา ขึ้น ถ้าผู้ป่วย มีการทรงตัวที่ไม่ดี ผู้ป่วยจะ มีการเซหรือจะหกล้ม เนื่องจากว่าผู้ป่วยอัมพาตหลายๆท่าน เมื่อมีปัญหาอ่อนแรงมักจะไม่กล้าลงน้ำหนักฝั่งที่อ่อนแรงนั่นเองค่ะ วันนี้จึงมี4ท่าบริหารง่ายๆที่จะมาฝากผู้ป่วย เพื่อให้ลดความเสี่ยงในการหกล้มเมื่อเราเดินค่ะ เริ่มต้นที่ท่าที่1กันเลยค่ะ ท่าที่1คือท่าย่ำเท้าอยู่กับที่นะคะ ให้ผู้ป่วยนะคะ จับเอามือข้างที่แข็งแรงนะคะ จับไม้ให้รู้สึกมั่นคงออกแรงกดลงแนวดิ่งแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ยกขาข้างที่แข็งแรงขึ้น ผู้ป่วยจะรู้สึกว่าน้ำหนักถ่ายไปลงข้างที่อ่อนแรงนับค้างไว้3วิ 1 2 3 วางขากลับลงตำแหน่งเดิมค่ะ ทุกครั้งที่ผู้ป่วยยกขาขึ้นต้องรู้สึกว่าน้ำหนักถ่ายไปลงข้างที่อ่อนแรงนะคะ เริ่มกันใหม่อีกครั้งค่ะ 1 2 3 กลับลงตำแหน่งเดิมค่ะ ท่านี้นะคะ เวลาเราทำลำตัวเราจะต้องตั้งตรงเสมอนะคะ ไม่ให้ถ่ายน้ำหนักไปอย่างนี้ เพราะนั่นจะทำให้ไม่ได้การฝึกการทรงตัวที่ถูกวิธีค่ะ เดี๋ยวเริ่มกันครั้งที่3นะคะ 1 2 3 นับเป็นครั้งที่3ค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ 1 2 3 ครั้งที่4ค่ะ ทำทั้งหมด10ครั้งนะคะ 1 2 3 อีกครั้งนะคะ 1 2 3 ลงค่ะ 1 2 3 ต่อกันที่ท่าที่2กันเลยนะคะท่าที่2เป็นท่า เตรียมก้าวเดินไปข้างหน้าค่ะ ครั้งนี้นะคะจะใช้ขาข้างที่อ่อนแรงนะคะก้าวไปข้างหน้าเปิดส้นเท้าขวาขึ้นนะคะ ถ่ายน้ำหนักมาขาด้านหน้าซึ่งเป็นขาข้างที่อ่อนแรงค่ะ1 2 3ถ่ายน้ำหนักกลับขาข้างหลังค่ะ ครั้งที่2นะคะ1 2 3กลับที่เดิมค่ะเป็นครั้งที่2ถ่ายน้ำหนักค่ะค้างไว้3วิ1 2 3อีกครั้งนะคะ ถ่ายน้ำหนักมาข้างหน้าผู้ป่วยต้องรู้สึกว่าน้ำหนักมาลงที่ขาข้างที่อ่อนแรงให้ได้เยอะที่สุดนะคะ1 2 3อีกครั้งค่ะ1 2 3กลับที่เดิมค่ะ ค่ะต่อไปเป็นท่าที่3นะคะจะเพิ่มความยากโดยการก้าวขาสูงเพื่อขึ้นสเต็ปค่ะแต่ถ้าเกิดที่บ้านของผู้ป่วยนะคะไม่มีสเต็ปแบบนี้สามารถใช้บันไดขั้นแรกได้ค่ะเริ่มกันเลยนะคะ ยกขาก้าวขึ้นสเต็ปวางบนสเต็ปถ่ายน้ำหนักลงขาด้านหน้าค่ะซึ่งเป็นขาข้างที่อ่อนแรงนะคะ1 2 3กลับมาที่เดิมค่ะ อีกครั้งนะคะยกขาขึ้นสูงถ่ายน้ำหนักมาทางด้านหน้าลำตัวตั้งตรงมองตรงไปด้านหน้านะคะ1 2 3วางขากับตำแหน่งเดิมค่ะ เริ่มครั้งที่3กันเลยค่ะวางขาลงบนสเต็ปให้เต็มฝ่าเท้านะคะนับค้างไว้3วินาที1 2 3ถ่ายน้ำหนักกลับมาค่ะวางขาลงตำแหน่งเดิม เริ่มครั้งที่4ค่ะ วางเท้าให้เต็มสเต็ปนะคะนับค้างไว้3วินาทีถ่ายน้ำหนักตัวค่ะ1 2 3อีกครั้งหนึ่งนะคะ1 2 3กลับตำแหน่งเดิมค่ะทำอย่างนี้จนครบ10ครั้งค่ะ ต่อไปเป็นท่าที่4นะคะท่าเดินต่อเท้าในการฝึกท่านี้เราจะปล่อยไม้แล้วนะคะผู้ป่วยที่กำลังกล้ามเนื้อยังไม่แข็งแรงมากนะคะอาจจะต้องมีผู้ดูแลใกล้ชิดนะคะคอยเฝ้าระวังการหกล้มค่ะ เริ่มกันเลยนะคะเราจะใช้ส้นเท้าข้างที่แข็งแรงนะคะต่อกับปลายเท้า ของอีกข้างหนึ่งถ่ายน้ำหนักตัวมาด้านหน้าเหมือนเดิมค่ะลำตัวตั้งตรงนะคะ1 2 3นับค้างไว้และก้าวเท้าต่อค่ะ 1 2 3 นับครั้งและก้าวเท้าต่อค่ะ 1 2 3 ก้าวเท้าต่อค่ะ 1 2 3 ในการฝึกช่วงแรกๆนะคะผู้ป่วยอาจจะกำหนดระยะทางให้มันสั้นหน่อยเดินต่อไปเดินเรื่อยๆแล้วก็พักนะคะ พอเก่งขึ้นแล้วก็เพิ่มระยะทางให้มันยาวมากขึ้นอีกได้ค่ะ 1 2 3 1 2 3 อย่าลืมถ่ายน้ำหนักตัวไปด้านหน้านะคะ 1 2 3 1 2 3 ทั้งหมดเมื่อกี้นี้นะคะก็เป็น4ท่าบริหารการทรงตัวง่ายๆที่ผู้ป่วยอัมพาตสามารถทำได้เองที่บ้านค่ะ ที่นี้นะคะจำนวนครั้งในการฝึกก็คือผู้ป่วยสามารถเริ่มต้นได้ที่10ครั้งค่ะแต่ผู้ป่วย สามารถเพิ่มจำนวนครั้งได้อาจจะเป็น 20-30 ขึ้นอยู่กับว่าผู้ป่วยมีอาการล้ามากน้อยแค่ไหนอาการล้าในที่นี้คือ สมมติว่า ตอนเริ่มต้นผู้ป่วยยกขาได้สูงระดับนี้นะคะ พอเริ่มครั้งที่11ขาเริ่ม drop ลงองศาเริ่มปรับเปลี่ยนจากสูงเท่านี้กลายเป็นเหลือสูงเท่านี้หรือกล้ามเนื้อมีอาการสั่นๆนั่นแสดงว่าผู้ป่วยเริ่มมีอาการล้า ก็ให้เริ่มที่10ก่อนทำแบบนี้ไปทุกครั้งนะคะแล้วพออาการล้าลดลงก็สามารถเพิ่มจาก10เป็น20 30ครั้งได้ตามจำนวนของคนไข้แต่ละบุคคลเลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะคะสวัสดีค่ะ